สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ธันชนกนะคะ อยู่อำเภอตราการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีคุณลูกค้าค่ะวันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดกระโปรงสวยๆแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกค้ายังเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะ เป็นผ้าสโลงค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคากล่องละ 320 บาท ราคากล่องละ 320 บาทค่ะ วันนี้สั่งซื้อ 10 กล่องขึ้นไปบริการจัดส่งฟรีทั่วไทย แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อไม่ถึง 10 กล่องนะคะ วันนี้มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะคะออเดอร์ละ 100 บาทนะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่ชันชนกนะ สั่งตัดนะคะ กระโปรงผ้าไทยสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ สั่งซื้อนะคะเซ็ตของฝากผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกแบบนี้อีก 4 กล่องค่ะ อีก 4 กล่องสวยๆนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นลายเดียวกันเป็นสีเดียวกันกับที่นุ่มใส่อยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้คุณพี่ชันชนกนะคะ บอกว่าตัดเป็นกระโปรงเอวยางยืดค่ะ ความยาวนะคะของกระโปรงอยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ แล้วก็รอบเอวก่อนยืดนะคะ จะอยู่ที่ 32 นิ้วค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะ แจ้งนะคะ รอบเอวเบื้องต้นมาก่อนได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ จะได้ดูยางยืดให้นะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะ ยืดได้ถึงรอบเอว 60 นิ้วเลยนะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้แหละเห็นไหมถ้าสมมติว่าอันนี้ตัดเป็นเสื้อใช่ไหมแล้วอันนี้ตัดเป็นกระโปรงเห็นไหมคะน่ารักไหมคะเป็นเข้าเซตกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถนะคะ สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดได้เลยนะ สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดถ้าเป็นผ้าไทยรุ่นนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอเครื่องคุณลูกค้าขาแล้วลวดลายที่เกิดขึ้นเกิดจากการกัดลายคุณลูกค้าขามีความสวยงามคงทน แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย อยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนชอบลายอะไร เรามีผ้าให้เลือกให้ชมนะคะ เยอะแยะมากมายสำหรับผ้ารุ่นนี้เรามี 16 เฉดเลยนะ คุณลูกค้าจ๋า add ไลน์นะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินนะคะ ส่งรูปให้ดูให้ชมนะคะ เราถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเบอร์โทรเบอร์นี้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ เป็นเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะด้านในอัดผ้ากาวค่ะ ด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บ วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ เป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงเอวยางยืด กระโปรงเอวยางยืดสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ 1,290 บาท ราคาผืนละ 1,290 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะใช้ผ้า2หลาค่ะใช้ผ้า2หลาค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรสามารถตัดเป็นกระโปรงนะคะสามารถตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ถ้าความยาวชุดนะคะไม่เกิน35รอบอกไม่เกิน40ค่ะแล้วก็ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 ตัดได้นะคุณลูกค้าขาต้องขอบอกก่อนว่าตัดได้เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะนอกจากจะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านของเรายังรับตัดด้วยเราจึงทราบว่านะคะผ้าขนาด100ความยาว180เซนติเมตรสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างนะคะตัดชุดมินิเดรสค่ะ2ตัดผ้าถุงค่ะ3ตัดกระโปรงค่ะหรือว่าคุณลูกค้าบางท่านนำไปตัดกางเกงก็ได้นะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะเลือกชมเลือกช็อปงานผ้าไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะซึ่งเป็นมากกว่าร้านขายผ้านะเพราะว่าที่ร้านของเรารับตัดให้ด้วยค่ะคุณลูกค้าคะ0890416008เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะพี่ๆจ๋ารวมไปถึงนะคะผ้าสโลงที่คุณพี่ธัญชนกเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกผ้าสโลงคุณภาพดีผ้าสโลงคุณภาพพรีเมียมจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีมีมากมายหลากหลายเฉดสีวันนี้คุณลูกค้ารับ4กล่องนุ่มก็คละสีให้นะคะทั้ง4กล่องเลยไม่ซ้ำนะสวยไม่ซ้ำนะคุณลูกค้าคะขอบอกแบบนี้เลยค่ะเพราะว่านะคะเนื้อผ้านะคะรุ่นนี้ดีมากๆค่ะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกสั่งยีใส่ง่ายใส่สบายนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเป็นผืนผ้าแบบนี้เหรอ290 บาทสั่งซื้อ4ผืนแถมฟรี1ผืนนะสั่งซื้อ1ผืนสั่งซื้อ4ผืนแถมให้ฟรีอีก1ผืนคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ1ผืนเท่าไหร่290จ้ะ สั่งซื้อ1ผืน290 บาทคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆให้ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้รูปแบบงานแพ็คเดี๋ยวนุ่มแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ290 บาท290 บาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มแพ็คให้ดูค่ะเดี๋ยวนุ่มแพ็คให้ดูนะถ้าใส่ถุงแก้วจะแพ็คแบบไหนนะเผื่อคุณลูกค้านะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อนะคะ50ผืนขึ้นไปคุณลูกค้าคะจัดโปรสุดพิเศษนะคะราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ250 บาทป้ายชื่อข้อความตรงนี้เดี๋ยวนุ่มจัดทำให้ของที่ระลึกงานเกษียณใส่ชื่อนะคะใส่ตำแหน่งใส่ชื่อเรียบร้อย1บรรทัดใช่ไหมเป็น2บรรทัดเนาะบรรทัดที่3ค่ะใส่ตำแหน่งใส่โรงเรียนนะคะเป็น3บรรทัดบรรทัดที่4ค่ะ30กันยายน2568ทั้งหมดเป็น4บรรทัดตรงนี้เดี๋ยวนุ่มพิมพ์ข้อความตรงนี้ให้ฟรีนะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆให้ด้วยเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะจะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ0890416008ค่ะ0890416008งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะสู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจ้ะพี่จ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอยู่ในปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาดูแวะมาช็อปงานผ้าไทยของฝากที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลยนะจ๊ะเนี่ยถ้าแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้คุณลูกค้าขาราคา1ชิ้น290 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ4ชิ้นนะ4ชิ้นนะคะจากราคาอยู่ที่ 1,160 บาทนะคุณลูกค้าจ๋า 1,160 บาทคุณลูกค้าจะได้ผ้าสโลงอยู่5ผืนนะ นั่นก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้นเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะไปเป็นของที่ระลึกนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากซื้อนะคะเป็นของที่ระลึกงานอุปสมบทของชำร่วยงานแต่งแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปจากราคาผืนละ250 บาทนะจากราคาอยู่ที่ผืนละ250 บาทค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ ใส่กล่องเหรอใส่กล่องก็ได้ใส่กล่องก็บวกไปอีก30 บาทเป็น320ค่ะ สั่งซื้อ10กล่องขึ้นไปนะบริการจัดส่งฟรี แต่ถ้าซื้อไม่ถึงนุ่มขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง100 บาทนะจ๊ะ เป็นไงคะน่ารักไหมเนี่ยก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้แพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้เลยนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรืออยากซื้อนะคะเป็นของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนคุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจอยากให้ทางร้านของเราดูแลในเรื่องของชุดไทยนะคะอยากให้ร้านของเรานะคะตัดเป็นชุดเดทนู่นนี่นั่นให้บอกนะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะวันนี้คุณพี่ชันชนกนะคะก็นะคะให้ทางร้านของเราใส่กล่องให้เลยได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะขอให้เฮงๆปังๆขอให้ได้ตามที่ ตั้งใจไว้คุณลูกค้าขาสมความปรารถนาทุกประการเลยนะเพราะว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะในช่วงเวลาพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะก็ขอให้เฮงขอให้ปังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นไปตามสิ่งที่หวังไว้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากให้ทางร้านของเราตัดชุดอยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเรามีผ้าให้ดูให้ชมมากมายหลากหลายรายการมากๆนะคะถ้าเป็นผ้าที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นงานผ้าไทยกัดลายรวมไปถึงนะคะผ้าที่คุณพี่ธัญชนกเลือกซื้อเลือกช็อปวันนี้นะคะก็เป็นงานผ้าไทยกัดลายเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะเป็นลายเดียวกันแล้วก็สีเดียวกันด้วยขอบพระคุณคุณพี่ธัญชนกมากๆเลยเนาะเลือกชมเลือกช็อปผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้ทุกๆวันทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นสามารถรับดูรับชมนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่านะคะรับดูรับชมทางโทรศัพท์มือถือได้แบบว่าเนาะทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะคุณลูกค้าขาฝากด้วยละกันเนาะสินค้าผ้าไทยสวยๆไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็รูปแบบงาน pattern คุณลูกค้าสามารถร่วมออกแบบกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้นะอย่างเช่นชอบแขนแบบนี้แหละ แต่ตรงคอแบบนี้อยากได้เป็นคอสี่เหลี่ยม คอห้าเหลี่ยม คอรูปหัวใจอะไรเงี้ย ได้หมดทุกอย่างขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาค่ะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็รูปแบบตรงชุดกระโปรงที่นุ่มใส่อยู่มันจะเป็นกระโปรงทรงสอบใช่ไหมคุณลูกค้าอยากได้เป็นกระโปรงทรงเอสวยๆน่ารักน่ารักแบบบานนิดนึงก็สั่งได้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มตัดให้ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชันชนกนะคะ คุณลูกค้าเนาะอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลือกซื้อนะคะ เลือกช็อปนะคะ สวมใส่ผ้าไทยจากร้านแม่